จุ๋ย วรัทยาคลอดลูกชายน้องพีเจแล้ว ก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนคลับลุ้นกันสุดๆไปเลยสำหรับจุ๋ย วรัทยาที่โทรตามสามีพุทธพุทธิชัยให้กลับมาบ้านอย่างด่วน เพราะว่าน้องพีเจนั้นเริ่มที่จะส่งสัญญาณมาแล้ว ซึ่งวันนั้นพุทธเองก็รีบถ่ายทำงานให้เสร็จก่อนที่จะรีบกลับไปบ้าน พาจุ๋ยไปโรงพยาบาลกลางดึก แล้วล่าสุดจุ๋ยกับพุทธก็ออกมาประกาศข่าวดีเพราะว่าน้องพีเจได้ลืมตาขึ้นมาดูโลกแล้ว ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โดยล่าสุดวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน จุ๋ยกับพุทธก็ได้โพสต์ภาพครอบครัวเป็นครั้งแรก ช่างเป็นโมเมนต์ที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลย น้องพีเจหน้าตาน่ารักน่าชังที่สุดเลย โดยมีชื่อจริงว่า เด็กชาย พิศราพงษ์ เกตสิน น้ำหนักแรกคลอด สามจุดหนึ่งสี่ห้า กิโลกรัม โดยระบุว่า สวัสดีครับ ผมชื่อน้องพีเจ เด็กชายพิศราพงษ์ เกตสิน ลูกพ่อพุทธกับแม่จุ๋ยนะครับ เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาครับ มาด้วยเสียงร้องที่ดังกังวาน น้ำหนัก สามจุดหนึ่งสี่ห้า กิโลกรัม แข็งแรงสมบูรณ์ดี ผมคิ้วดกดำมาเลย พี่ๆพยาบาลในห้องคลอดกล่าว ฝากพี่ๆที่ผ่านมา เจอรูปผมรักเอ็นดู เมตตาผมด้วยนะครับ คนในวงการร่วมยินดีกันรัวๆเลย กรี๊ดยินดีด้วยมากๆนะคะ ดีใจด้วยนะ ยินดีกับน้องทั้งสองมากๆเลยนะคะ ยินดีด้วยจ้าจุ๋ย ยินดีด้วยค่ะ โอ้ย ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ น้องพีเจน่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลย คิ้วดกดำ ตัวจ้ำม่ำมากๆ อย่างไรก็ตามก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงด้วยนะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไวๆ ทั้งแม่และลูกชายเลย